หินภูเขาไฟ คู่หูที่ดีของไม้ฟอกอากาศ เพื่อนๆอาจไม่เคยสังเกตว่าหินภูเขาไฟก้อนดำๆที่ดูธรรมดากำลังกลายเป็นตัวช่วยลับของคนรักไม้ฟอกอากาศ หินชนิดนี้เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟเมื่อ หนึ่งร้อย ถึง พัน ปีก่อน ถูกความร้อนและแรงดันทำให้มีรูพรุนเล็กๆเต็มไปหมด และนั่นแหละครับคือความมหัศจรรย์ รูพรุนเหล่านี้ทำให้หินภูเขาไฟเก็บน้ำได้ แต่ก็ระบายอากาศได้ดี ดินจึงไม่อับไม่แฉะ รากไม้ฟอกอากาศอย่างลิ้นมังกร พลูด่าง หรือมอนสเตล่าจึงหายใจสะดวก แข็งแรง ไม่เน่าเสียง่ายๆ บางคนยังใช้หินภูเขาไฟเป็นชั้นรองก้นกระถาง ป้องกันน้ำขัง หรือแม้แต่โรยบนผิวดิน ช่วยให้ความชื้นสมดุล และยังสวยงาม เหมือนเป็นการแต่งสวนไปพร้อมกัน ในโลกที่ผู้คนกำลังมองหาวิธีอยู่กับธรรมชาติ หินภูเขาไฟก็คืออีกหนึ่งของขวัญจากการปะทุแรงในอดีตที่กลับมาช่วยให้บ้านเราหายใจได้สะอาดขึ้นในวันนี้ หากเพื่อนๆสนใจหินภูเขาไฟสามารถสั่งซื้อได้ทาง Leat Grow ได้เลยนะครับ